อายอายขอเพลงสลอยสแลได้อายมองเห็นตอนที่มีผู้บ่าวหลายใจที่เห็นสัวๆไว้กับใจดวงนี้ อายอายอายขอ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่เบื้องหลังการทำงานของจุฬาสตูดิโอองค์กรมั่วเซ็กอันดับหนึ่งของจังหวัดขอนแก่นค่ะ องค์กร
มั่วสิกอันดับหนึ่งของจังหวัดขอนแก่นค่ะ
อายอายขอเพลงสลอยสแลได้อายมองเห็นตอนที่มีผู้บ่าวหลายใจที่เห็นสัวๆไว้กับใจดวงนี้
สวัสดีค่ะคุณคุณดนี ทักทายผู้ชมหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
กำลังทำอะไรคะ
กำลังทำงานที่สำคัญที่สุดก็คือการมัดกาแลน
จริงไหมที่เขาบอกว่าเธอแบบล่อซี่เก่ง
ไปหาคนเยอะละ
วันนี้เตรียมเตรียมการมาดีไหมคะ
ที่เห็นสัวๆไว้กับใจดวงนี้ อายอายอายขอเพลงสลอยสแลได้อาย
สวัสดีค่ะ
เรามาเจอกันอีกงานหนึ่งแล้วค่ะ
จัดดอกไม้ค่ะเอาดอกไม้แช่น้ำดูขยันไหมคะ
ดูขยันมากเลยค่ะ หนูทำมันยังดอกไม้ทิ้ง
ไม่มีหลักฐาน ค่ะ
โอ้ยหา ความรักความเมตตา
สวัสดีครับเต็มพงครับ มัดการแรกได้หนึ่งร้อยอันภายในหนึ่งนาที
จะไม่ได้รอบซี่ก็เก่ง
โอ้รอบซี่เก่งทุกคนป้าบางทีรอบไม่ได้ก็ใช้เงินก็ใช้เงินก็ใช้เงินแม่มาเพื่อซื้อ
แม่ว่า
นานตาย
ไอ้ที่ว่ารักแท้จริงใจ สุดท้ายขี้ฮอกทางเพต้องเดินหน้ามาเป็นสายเปย์ยาวไป
เป็นเจ้าของห้องเสื้อที่ใหญ่ที่สุดภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สลาดีไซน์ค่ะถ้าไม่งั้นก็ไม่เปิดจ้า
สวัสดีครับเนตันครับ
เป็นหัวใหญ่ค่ะพี่น้องกันแต่วิดีโอคอลเปิดลงให้กันดูทุกวัน
ที่บริษัทเวดดิ้งอยู่ซ่องกะหรี่ซ่อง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 กะหรี่
ค่ะห้าร้อยบาท
ขยันเลยนะ อันนี้ต้องทำกี่อันคะบอส ร้อย ตอนนี้ทำไปได้กี่อันแล้วคะ
สอง
สอง สองอันจาก
เว้าเราสั่งสั่งสั่งกำปั้นหยุ่มดังสะบอ มานั่งหน้าปลอยามใจกันแทนนอแห่งขึ้นพ่อความเก่าแห่งสูญลายไอ้นักดนตรีเล่นได้หนอพี่เดียวติบให้ สิบอกขึ้นน้ำไผ่ก็ว่าสิกด
ตอนนี้บ่าวสาวของเรากำลังเตรียม
ชุดรถน้ำสั่งค่ะชุดรถสั่งคือเป็นการอวยพรแบบ แบบไทยกลาง
ทำไมต้องเป็นสัตว์
อ๋อหนูยังไม่ศึกษาอะไรเลย แล้วแต่ค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้มาเออ มานอน
พักสายตาเถิดนะคนดี
รู้จักปีชาปะ
ยัง ลงตัวแล้วลงตัวแล้วลงตัวแล้ว
พี่ปีชาใครจะจ้างก็จ้างนะอื่นไม่จ้างแล้วมีจุฬานี่แหละจ้างที่เดียวก็ส่งงานตีห้าโครงสร้างก็เสร็จตีห้าโครงสร้างเสร็จหลังดอกไม้ มีที่นี่ที่เดียวนะ
ที่ไหนคะ
จุฬาสตูดิโอ
I like a man who's nice and sweet, but he can stand at attention. I like a man who's down for me. Yeah, he salutes me like a sergeant. If you want my love, you better march to the beat. Whoa, fight for my love, you better stand up for me. Whoa, if you want my love.
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่องค์การจูรอ้ายเอาไปไหมเป็นเป็นนันเยอยู่หอเดอะฟิวเจอร์ มีแฟนแล้วเป็นซี่ของคน
อย่าพูดดัง แหมอีดัจจริตคิดว่าสวย
ค่ะได้ค่ะ ใส่คลิปตอนหนูเหยียบแค้วมันสิหนูจะเหยียบแค้วมันให้ดู
I'm a one-woman army.